จบไปแล้ว
เย้
เหมือนเดิมตามธรรมเนียม
ตามธรรมเนียมค่ะเราจะปล่อย recap ก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
ครับ
แล้วก็ react อะไรยังไงเสร็จเรียบร้อยก็
จ้ะทุกคน
ตามเลย
เดี๋ยวได้ตามอาจจะลงก่อนหรือลงตาม line up ก็เดี๋ยวว่ากันตาม process ของการทำ
อืม
กดนู่นนี่
ใช
ใช
นั่น จ้า
่
่ ต้องบอกอีกกันว่าเฮียอี้ทำให้ฉันหงุดหงิดหลายรอบมาก
เออหลายหลายการแสดง
เป็นเชื้อเชื้อสายญี่ปุ่นนะเป็นอ้อมอ้อม
อ้อมอ้อมค้อมอ้อม
อ้อม
อ้อม
ค้อมอ้อมค้อม
ให้อ้อมอยู่ตรงนี้คนเดียว
ให้อ้อมอยู่ตรงให้ให้อ้อมอยู่ตรงนี้คนเดียวพอ
เฮียเลิกอ้อมเฮียพูดคำว่ารักยากเหมือนกันเนาะเป็นคนปากแข็ง
ใช่ จริง
ปักปักหนักเล็ก
อืมแต่แบบดีขึ้น
คือ
ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ว่าก็คือยากอยู่ยังเป็นคน
ๆอืม
เม็ดเยอะอยู่
โดน
ยังมีฟอร์มยังมีมาดอยู่อ่ะนึกออ่
ใช
โดนพ่อด่าแล้วด่าอีกก็
กไหม
ชอบมากชอบ
จริง
พ่อจนไล่แล้วไล่อีก
ชอบฉากนี้กับพ่อมาก
เบซีน
basic คือซีนพ่อบอกว่าแล้วที่พ่อ อะไรนะทิ้งแม่ไปล่ะเขา
อ๋อ
พ่อปล่อยแม่อ๋อไม่ได้ทิ้งเขาหนีไป
เขาไม่ได้ทิ้ง
เขาไปเอง
เขาไม่รักกูแล้ว
เขาไปเองเออ
เขามากูแล้ว
ช็อต
โอเคนะ
ใช่
ช็อตเวอร์
แต่รู้สึกว่าภาพรวมของ อี พี เนี้ยมันค่อนข้างเส้นเรื่องมันเดินขึ้น
โอ้ดี
อืม
อืม
พอสมควรแต่มันก็มียังคาราคาซังที่มันยังกักกักกระอักกระอ่วนอยู่ในแง่ที่ว่าความเป็นเฮียอี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมดนึกออกไหม
ก็ยังจะกลัวคนเดียวคิดไปนู่นไปนี่
คือ คือมันเหมือนกับว่าจะจะเปิดแหละแต่มันก็มีอะไรทำให้มันอาจจะไม่ได้พูดออกไปอะความง่วงบ้างเฮียฟอร์มบ้างเฮียยังมีมาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยรู้สึกแบบมันลุ้นอะในช่วง
อืม
part หนึ่ง part สอง part สามอะเรารู้สึกว่าเฮีย เราจะคาดหวังอะไรได้บ้างวะนึกออกไหมแต่พอแบบ
จริง จริงๆเราคาดหวังไอ้ตัวอย่าง อี พี เนี้ยใน อี พี นี้ไอ้
ใช่
อีพี
อืม
หน้าใน อี พี นี้ใช่ไหมแต่ถือว่าโอเคนะตอนที่ดูไปก็มีติดเหมือนพี่เติ้ลเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่า
ใช่
อืม
ซีนที่มันมาช่วยให้เรื่องเดินเลยคือซีนของวงธีรวิทย์กับซีนพ่อ
พ่อ เออ
ใช่
เลยรู้สึกว่า อี พี เนี้ยมีอะไรมากขึ้น
อืม
หนึ่งคือพอมันเปิดมาด้วยการเคลียร์อย่างที่เราบอกไปเนาะแบบจริงๆคือเราปรารถนาให้เขาพูดกัน
ใช่ที่บอกกันไป
ทุกเรื่องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบซีนมันดึงมาสักพักนึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังมันยังมีจุด
มันเหมือนจะสุดแล้วอะ
ใช่ทั้งที่จริงๆแล้วเฮียอี้ดีขึ้นมากนะกับการที่แบบว่าถ้าคนเดียวอยากรู้อะไรให้ถามและเฮียจะตอบทุกเรื่องอะไรเงี้ยอันนั้นฉันคาดหวังมากเสร็จอินลูกกูง่วงนอน
ถาม
ตีสอง
อ่ะตัดไป
ตีสองง่วงนอน
ตอนเช้าเฮียรีบไปทำงาน
เฮียรีบไปทำงาน
เออ
เสร็จปุ๊บอีซีนสองที่เหมือนจะดงดี ลูกกูเหมือนพระเสาพระเสาแซ่
พระศุกร์พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
นิดนึง
นิดหนึ่ง
คือก็
เหมือนน่าจะเริ่มจำได้
ก็ ก็เข้าใจนะเพราะว่า
เริ่มจำได้ไง
คือเหมือนคนเดียวอ่ะก็
พยายามดึง
ความคิดมันประเดประดังอ่ะ
เออเออ
มันมีหลายเรื่องในหัว
แล้วมันแล้วพอคนแล้วพอแบบว่าการคิดคนเดียวอ่ะมันมันไม่ได้แบบหรือข้อมูลอะไรบางอย่างอะเชื่อมโยงเชื่อมโยงก็คิดไปในลู่ทาง
การปฏิบัติต่อ
อืมอืม
ที่พอจะนึกออกมันก็เลยอาจจะทำให้มันอาจจะแบบผิดแนวผิดทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
ก็เหมือนที่ recap อี พี ที่แล้วพูดแหละว่า
อืม
อืม
จริงๆคือน้องมันต้องการความชัดเจนแหละเนาะแต่พอมันปฏิปต่อเรื่องเองแล้วมันเต็มไปด้วยคำถามเพราะว่ามันเดาตัวเองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันมัน
อืม
ใช่
รู้สึกแปลกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าทำไมอ่ะ
อืม
ต้องมาอยู่ตรงนี้มา
เออ
ทำไมวะคือมันงงแล้วมึง
อืม อืม
เด็กมันไม่ได้งงมาปีเดียวทุกคน
ทั้ง
ตลอด
คืองงมาทั้งชีวิตอะทุกคนคิดออกปะทั้งการต้องไปอังกฤษกระทันหัน
ชีวิต
ใช
ทั้งการ
่
ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่
ที่ เออคือคืองงมึงเข้าใจไหมพอเด็กมันงงมากๆแล้วพอมันเริ่มที่
อืม
ไม่ได้คำตอบ
จะจำความได้แต่เส้นเรื่องในสิ่งที่มันอยู่ในหัวมันไม่ได้
มันไม่
อืม
ปฏิปต่อ
ใช่
มันก็เลยเหมือนแบบ
สร้าง
หรือการไม่มีมันจะดีกว่าไหม
กว่าไหม
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วคนรอบข้างก็ดูไม่ได้
เริ่มโทษตัวเองด้วย
ใช่
ว่าแบบที่เฮียต้องประสบอะไรตอนนี้มันเป็นเพราะเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เพราะเขา
หลายๆอย่าง
อีก กลายเป็นว่า
แล้วเขาเริ่มเหมือนจริงๆแล้วคนเดียวเองก็เริ่มจะ
สรุปด้วยตัวเอง
รู้ไต่ของครอบครัวตัวเองประมาณหนึ่งว่าเดียวรู้นะ
อืมเป็นแบบไหนอ่ะ
เป็นเอาเดียวมาเป็นข้อต่อรอง
ว่า เออเดียวรู้นะว่าจริงๆคือที่เฮียกับป๋ายอมเพราะว่าเดียววงธีรวิทย์คือ
อืม อืม
มันไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแบบ
อะไรขนาดนั้นกับ
เออแบบเฉิด
อืม
กับโอ้โหคุมคุมอะไรเขาได้ขนาดนั้นนะคือต่อรองเขาได้เยอะมากอะไรเงี้ย
มา
อืม
เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วคือ part ของคนเดียวเองก็ค่อนข้างเคลียร์แหละว่าแบบน้องก็
อืม
ใช่
พยายามที่จะ save ใจคนที่เขารักและตัวเขาเองประมาณหนึ่งลองอยากจะเดินเกมด้วยตัวเองบ้างว่า
อืมอืม
มันจะเป็นยังไง
ใช่
อืม
ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเออมันก็เห็นการเติบโตของของของเด็กคนนี้นะ
อืมอืม ใช่ แบบกล้าทำ
อืม
กล้าที่จะตัดสินใจให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น
ใช่กล้าคิดกล้าทำอืม
อืม เฮียก็ได้แหละพ่อเตือนสติแล้วเฮียก็ต้องลงมือ
อืม
จริง
อืม
จริงๆเฮียอี้ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้น
อย่างน้อยก็ยังได้พูดออกไปบ้าง
เนาะอย่าง
เนาะ
ว่าแบบ
น้อยๆก็ได้บอกแล้วนะหนึ่งเปราะว่าตัวเองอะจำได้แหละตอน
คือในตอนในในตอน part part หนึ่งของ
เออแค่มัน
เนี้ย
part หนึ่งของอีพีเนี้ย
ไม่ได้พูดคำว่ารัก
อืมใช่
part หนึ่งของ
แต่ว่ามันการแสดงมันก็รักอยู่
อีพีเนี้ยเออ
ใช
แหละ
พูดเยอะมากเลยรู้สึกว่าเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
่
มาแหละ
เออ
เอาแล้ววะ
ใจแม่มา
อย่าเริ่มมาอย่าเริ่มมา
สักพักหนึ่งง่วงแล้วครับ
<laughs> ลุ้นลุ้น
เอ็นดู
คนเดียวต้องฝืนหน่อยลูกคนเดียว
เออเป็นกูกูตีห้ากูก็คุยเรื่องเนี้ย
คนเดียวต้องเออมันต้องให้เคลียร์นะนึกไหม
กูข้องใจฝันร้ายมากี่ปีแล้วคนเดียวจะมาง่วงตีสองไม่ได้
จริง
พี่อาบตีสองพี่ง่วงไหมใช่พี่ง่วง
แต่พี่ก็หลุดไงให้หนูพูดกันนะ มัมมี่อยากให้ลูกมีความสุขครับ
ใกล้ละ
อืม
จริงแล้วตอนมันก็เหลือน้อยเต็มที
ใกล้ละ
ใช่
แต่อันเนี้ยค่อนข้างคลี่คลายเรื่องพ่อประมาณหนึ่ง
อืมอืม
ใช่
ตอน อีพี
อืม
ที่แล้วฉันเดาพ่อไว้เยอะเหมือนกันว่าฉันรู้สึกว่าแบบ
เพราะว่าพ่อทำตัวน่าเกลียดมาก
เออ
คือจริงๆนี่รู้สึกว่าแบบ
พ่อเซอร์
ทุกคนมาเป็นซาเลอร์
ทุกคนมาเป็นเซอร์
โอยโอยตอนแรกกูแอบงงแล้วน้องโอยอะไรนะลืมไงลืมใช่แล้วมีน้องแบบโค้ชทวิตอะโอย
โอ้ย มึงเอาตรงมาจำไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
กู น้องโอยอะไรนะ
อ๋อน้องโอยว่าฟัง
เนาะ
โอยว่าฟังจบเออน้องเก่งมากเลยลูก
จบ คือแบบ เออแต่คืออันเนี้ยพ่อรู้สึกว่าขี้คายเหมือนแบบพุ่มกับนั่งอยู่ในใจ
เนาะ
ใช่
อืม
ว่ากูด่าพ่อปุ๊บเขาตัดให้เราเข้าใจพ่อมากขึ้น
ใช่
ในแง่มุมที่จริงๆตั้งใจทิ้งหินไว้เลยนะ
อืม
นี่ว่านี่น่าจะเดาไม่ผิดนะว่าพ่อน่าจะเป็นคนที่พยายาม
จริง
ให้
โปรเทคคนเดียว
จริง
ที่สุดในวงเคลวิทั้งหมดแล้วตอนเนี้ยน่าจะเป็น
ใช่
คนเดียวที่รักลูกคนนี้โดยแท้จริงเพราะว่าเขาแบบ
แต่เขาด้วยความที่เขาเป็นพ่อแท้ๆด้วยแหละ
ก็น่าจะรู้เนาะ
เนาะ
ใช่
เขาอยากจะ
แต่คนอื่นๆแบบแม่เลี้ยงอีลูกของแม่เลี้ยงเงี้ยมันไม่
ใช่
คุณอ
ได้เกี่ยวอะไร
น้องคุณ
า
กับเขา
อา
คุณอาจริงๆก็คือน้องพ่อแต่ว่าคุณอามันดูไปผนวกกับเมีย
ก็หวังผลประโยชน์ใช่
ใช
เมีย
ใช่
่
พ่อ
ไปฝั่งโน้นมันไปปั่นฝั่งโน้น
คือแบบว่าพ่อเหมือนพยายามที่จะ protect ให้คนเดียวออกจากวง
ออกไปจาก
ใช
โคจรตรงนี้ให้
วงจร
่
ไปมีชีวิตที่ดีแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันสกปรกโสมมเขาไม่อยากจะให้อยู่อ่ะ
เออคือเหมือนเหมือนเขา คงคิดว่าแบบอยู่กับตระกูลของเฮียอี้เนี่ย
ดีกว่าอยู่กับเขา
มันปลอดภัยกับลูกเขามากที่สุดแล้วก็ได้สิ่งดีๆจริงๆอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เลยแบบเออเหมือนวางใจที่จะฝากลูกคนนี้เอาไว้อะเนาะ
เนาะ เพราะมันมี action อะไรบางอย่างของพ่อใน อี พี นี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืมอืม
พ่อ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคนเดียวอยู่
ใช่
ถึงขั้นแบบว่ามันเหมือนตอนที่จะพิมพ์ถามว่าจะ
เออซีน
เออทำไม
แต่งงานจะ
นั้นเลย
ไม่มาบอก
แต่งงานแล้วไม่บอกพ่อ
แต่ลูกอัน
พ่ออืม
เออ
นั้นคือน่ารักมากเลยอะรู้สึกว่าแบบเออเขามีความเป็นพ่อมากขึ้นตอนแรกเราเดาเขาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ
จริง อืม พ่อแปลกๆทำไมพ่อทำแบบนี้วะ
เออทำไมพ่อถึงดูไม่มีความรักเดียวแบบแม้สักเล็กเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมดูหวังผลประโยชน์จาก
อืม
ใช่เพราะว่าซีรีส์ไม่เล่าจริงเนี่ยเห็นเมนน้องนะที่น้องมาบอกแต่นี่ก็บอกว่าคือนี่ไม่ได้ไปตอบนะแต่นี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วคือซีรีส์มันไม่เล่าไง
ลูกจัง ใช่ อืม
ยูอาจจะรู้เพราะว่ายูรู้มาจากการอ่านหรือวอตอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือตัดสินจากการที่เราดูแค่นี้ซีรีส์ยังไม่ได้เล่าเคลียร์คิดออกปะแต่เนี้ยเราเห็นละเขาพยายามที่จะใส่มาแล้วว่าจริงๆยังมี
อืม
เยื่อใยมีความรัก
เนื้อใยแต่การที่ซีนที่เล่ากับอาเนี่ยคิดว่าน่าจะตั้งใจคุมเกมฝั่งนี้อยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าตัวเองเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกันนะกับคนฝั่งนี้เพราะเขารู้สึกว่า
ใช่
เนาะ
น่าจะเสือสิงพอกันทั้งหมด
เออเหมือนพ่อก็พยายามทำเหมือนตัวเองก็รู้ไงเรื่องแต่งงานก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบตอนที่อาพูดมาบอกอ๋อก็รู้นะเนี่ยแสดงว่าโทรมาจะมาพูดเรื่องแต่งงานได้เลยคือพ่อก็พยายามเอออ
น่าจะทันกันอยู่ ใช่
อืม
หอมออกไปในแบบทิศทางเดียวกับอีอาอะไรอย่างเงี้ยให้อีอาแบบ
พ่อก็ต้องรับศึกสองทางเหมือนกัน
หลายทางเลยแหละฝั่งนั้น
อืม
อืม
น่ะ
ใช่มันร้ายมาก
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วคือพ่อเขาอะน่าจะมีสัมพันธ์อันดีกับคนก่อนใช่ไหม
อืมคิด
ใช่
เขาเป็นเพื่อนรักกันได้มันต้องมีอะไรบางอย่าง
ว่า
อืม
ที่แบบ
อืม
คอนเน็กกันอะ
เออและเขาน่าจะทำธุรกิจล้มเหลวหรือมีใครหักหลังไป
อืม
ทำให้วงธีรวิทย์มัน
สั่นคลอน
ตกต่ำลงเนาะ
ตกต่ำไปแล้วแบบด้วยเหตุการณ์ทุกอย่างมันน่าจะแบบเขารู้สึกว่าเออเขายังโปรเทคลูกคนนี้ไม่ได้ประจวบ
อืมอืม
อืม
เหมาะ
มังกร
เอาไปก่อน
ก็
รับปาก
ฝากไว้หน่อย
เนาะ ใช
ฝาก feel ฝาก
่
เออสุดที่รักเอาไว้
ฝากลูกแก้วตา
ฝากแก้วตา
ก่อน
ดวงใจไว้ชุบชู
ดวงใจอยู่เหมือนกันนะใช
อืมอืมอื่ม
หน่อย แล้วพอแบบมันประจวบเหมาะกับอุบัติเหตุในวัยเด็กของลูก
อืม
ก็เลยมีข้อสัญญามาผูกมัดนู่นนี่นั่นกันมันก็เลยทำให้เรื่องมัน
มัดเออ ยาวยานมาถึงตรง
ดำเนินไปตรงนี้
ดำเนินไป
อย่าทำให้ผิดหวังนะพ่อนี่ช่วยสุด
อืม
จริง
จริงฉันคาดหวังเลย
ๆเออเพราะว่าถ้างั้นแบบคนเดียวน่าสงสารเกินคือมานั่งคิดอยู่ว่าแบบ
พี่อ้นด้วย คนในครอบครัว
เหรอวะ
เออมันจะไม่มีใครเลยเนาะโหดร้ายเนาะ
คือ คือแบบคนที่เป็น เชื้อเขาเรียกอะไรแบบ
เลือดเชื้อไข
เลือดเนื้อเชื้อ
แต่
กัน
ไข
เดียวกัน
เขาก็
จริงๆมันจะแบบ
แต่เขาก็ไม่มีใครจริงๆนะ
หล่ออะคิดออกปะเพราะมันไม่ใช่ที่ของเขาแล้วแบบ มึงต่อให้มารักกันให้ตายอะ เราหันมาไม่เจอใครมัน
เออพ่อแม่
มันจะคนเดียวสมชื่อมันอยู่คนเดียวเลยหรอมันน่าสงสารอะไรเงี้ยเลยมานั่งคิดว่าเออพ่อน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกราะที่ป้องกันลูกเขาอยู่
อืม ที่จะออกมาปกป้องลูกในตอนท้ายได้นะ
ในทุกทาง ในทุกทาง
อืม
ส่วนคุณโอ้นี่ยังเชื่อใจเขา ไม่ใช่เพราะว่าเขาหล่อหรอกทุกคนมัน
เออ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นทีมชาติ
ไม่ใช่คือนี่รู้สึกว่า character คุณอ้นน่ะ
ถูกสร้างมาให้น่าจะแบบ
ใช่ แล้วก็ตั้งใจแบบ
ทำให้เราเหมือนจะสงสัยแต่ว่าเราจะไม่
ให้เราค่อยเขว
เออ
สงสัยคุณอ้น
แต่เนี้ยไม่สงสัยไม่เคยสงสัยคุณอ้นเลยจริงๆนะ
เออ ใช่เพราะฉันก็คิดว่าเขาน่าจะโทรหาพ่อนะฉันเดา
เออแล้วก็รู้สึกแบบนั้นแล้วก็ซีนที่แบบทำทำ
เออ
ทำเป็นเหมือนแบบรู้จากอาอามันรู้มาจากแบบ
เอออยู่ๆอามาพูดเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ย
พอ timing อะไรอย่างเงี้ยนี่รู้สึกว่าตั้งใจตัดหลอกแหละคิดว่าไม่น่า
อืมอืม อืมอืม
มันน่าจะมีคนอะไรสักคนหรือเปล่าสักคนเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ อืม
อืมอืม
บริการ
บริการคนอื่นหรือ
มันมีมันมี
เออคนอื่น
เปล่า
บริการคนอื่น
แหละเออ
แต่เรื่องรถจริงๆก็ยังไม่เคลียร์นะเพราะ
ที่นี่
ใช
ว่าไอ้เต็มไม่เทมอะไรเนี่ย
่
เออเทมเทม
คืออยู่เบื้องหลังจริงแต่ว่าเข้ามาในบ้านมา
ได้ยังไงมันดู
มาได้
ตัด
ยากอ่ะ
ยังไง
สายเบรกได้เหรอวะคือ
เออ
เพราะรถเพราะอย่างที่เกิดอย่างจากที่ซีรีส์เล่าอ่ะ
อืม
อืม
รถ
มันไม่เคยถูกเอาใช้เอาไปไหนไง
มันมันแค่ เอามาส่งให้ตอนพิธีมั่นแล้วก็เอากลับไปที่บ้าน
อืม
และคนเดียวก็เอาแค่ไปเรียนขับรถแต่ก็ไม่ได้ขับแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
มันต้องคนใกล้ตัวมากเลยอ่ะ
ซึ่งมันไม่ได้เออ
นะเดี๋ยวมันต้องมีแหละ
มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็น
ว่าใครเป็นคนลงมือ
อืม
อืม
ใช่แต่ว่าอิหร่านก็คือโรคหนักมากตอนนี้เพราะว่ากลัวไงเพราะว่าตระกูลเฉินเอาไปเช็คแล้ว
เราเดาถูกนะว่าก็คืออีหลานที่มาแอบที่โรงพยาบาลที่มา
ใช่ดูทรง
อืม
หาที่โรงพยาบาล
ไงมันดูแบบมันดูมันดูต้องการสายตามันดูอิจฉาริษยา
แต่มันคุย
อืม
คนเดียวอะไรแบบเนี้ย
กับใครนะวันนั้นนะที่มันมา
คุยกับบอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
อ๋อ
สักคน
ที่
อีก
หนึ่ง
ใช่
คนหนึ่ง
ชุดเก่าอ่ะ
ที่ ไอที่เรียกคุณอ้นเนี่ยแหละที่เรียกคุณอ้นตอนที่คุณอ้นกำลังจะเดินตามอ่ะเออนั่นแหละอีคน
ใช่ ใช่
อืมเบรกให้อีนั่นแน่เลยเนาะ
นั้นอ่ะเป็นคนใช่ น่ะมี
เออ
อืมน่าจะมีมีเพราะเราเห็นอยู่ไม่กี่คน
มีแววมีแวว
อันนั้นไม่อันนั้นมัน
เพราะว่านี่ไว้ใจโอน
มันนั้นไม่คือบริการชุดเก่าก่อนนะก่อนที่
ก่อนที่จะบอกที่ให้ออกไป
คุณจะให้ออกไปแล้วก็เอาคนของเรามาคุมอย่างเดียว
อืมใช่ที่มันแบบเรียกเงินตรงบันไดไง
อืม
อืมอืม
จริง
อยากรู้นู่นนี่อะไรเงี้ย เออมีแต่อสรพิษรอบตัวมาก
โหยมัน
พี่เฉินด้วยเอ้ยพี่เชนด้วย
จริง เออคุณ
อาจจะมา
คุณอาคุณอา
คุณอา
อืม
นี่ว่าเขามาดีแหละ
ไม่ ไม่พี่เชน
คนไหนอ๋ออีพ่อน้องที่แบบไปสอนเทควันโด
ที่เป็นพ่อน้องอ่ะ
อืม
อ๋อ
เป็น feeling คนมาจีบแหละมั้งเออ
นี่แค่น่าจะเคลมอืม ไม่ได้หวังร้ายแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องนี้หรอกแต่คิดว่าแบบ
อืม
แค่เอ็นดูอะแล้วเห็นว่าแบบแววตาไม่มีความสุขเป็นกูมองก็ไม่มีความสุข
ไม่ได้มีความสุข
อีกคนเดียว
ใช่
ปวดหัววะ
คนเดียวปั่นจักรยานน่ารักมากอะ
แต่คนเดียวก็คืออารมณ์สวิตเก่งมากเลยนะแบบแล้วอยู่ระเบียงก็ไม่มีเดียวจะดีกว่า
แต่คนเดียวอะ
อืม
ไหมรับสายอุ๊ยคิดถึงเฮียกูก็งง
คนเดียวต้อง ต้องยืนหยัดก่อนต้องมั่นคงก่อน
จริง
ใช่แต่ว่านี่ไงเขากำลังเขา
คือมันสับสนอะ
เอ
สับสน
กำลังจะแบบอยากให้มีแผนการก็คือให้
อ
ใช
ล้มงานแต่ง
ลบเรื่องงานแต่งงานเพราะ
่
เออ
ว่ามันก็มีเรื่องสัญญาอยู่จำคร่าวๆอันนี้ไม่อันนี้จำไม่ได้คร่าวๆว่าถ้าเกิดว่าฝั่งเฮียเฮียเฮียยกเลิกอะก็ต้อง
เฮียเป็นคนยกเลิก
ต้องยกสนามอะไรให้ใช่ปะ
ชดใช้สนามสนามฟอร์มูล่
สนาม
เรซ
า
ฟอร์มูล่
ซิ่ง
ให้
า
แล้วก็เหมือนตามเงื่อนไขว่าต้องภายในระยะเวลากี่ปีด้วยสักอย่างหนึ่งห้าปีหรือแบบจะต้องแต่งงานกันไม่งั้นถือว่าฝั่งเฮียผิดสัญญาแต่ถ้าสมมติว่าฝั่งของวงธีรวิทย์ผิดสัญญาเขาจะต้องชดใช้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อะไรสักอย่างประมาณนั้นอะ วงธีรวิทย์ ต้องชดใช้อะไรอย่าง อืม
หรือเปล่ามันก็ได้เห็นไหมพอมันมีสัญญามันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นแผนในการล้มงานแต่งงาน
อืมเนี่ยคิดว่าคนเดียวน่าจะแบบอยากช่วยฝั่งนี้แหละ
อืม
ใช่
เพราะ
อืม
เขาไม่ได้ไว้ใจเอาจริงๆก็คือเขาไม่ได้ไว้ใจแม้กระทั่งพ่อตัวเองตอนนี้
อืม
น้องค่อนข้างเปล่าเปรียบประมาณหนึ่ง
อืม
อืมเพราะน้องก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเดียวอ่ะแบบอยู่
ใช่
คือ
คือเหมือนแบบ
คนเดียว
แค่หวังจะโทรไปหาพ่อเพื่อจะได้คำตอบ
มันไม่ได้รับคำตอบไงคือเด็กคนนึงมันเหมือน
อืมอืม
มัน lost ไปหมดมันถูก
แบบ มันล้อใช
ทิ้ง
่
ทิ้ง
แล้วก็ต้องมานั่งคิดกับตัวเองว่าแบบมีอะไรบ้าง
เออ แต่พ่อบอกรักทุกวันอยู่แต่
อืม
มันไม่พอ
อืม
เพราะมันแบบ
รักยังไม่พอ
ใช่
คือ
มันไม่เคย
การแสดงออกของ
พ่อต้อง
ใช่มันไม่เคยแสดงออก
ฝั่งนั้นมันก็
พ่อต้อง move ใหญ่กว่านี้อะ
ใช่แต่พ่อก็คือ
อืม
ก็คง
ถ้าพ่อเป็นคนดีจริงในวงเล็บพ่อรับศึกหนักอยู่ไง
ใช่
อืม
มันก็เลยยาก
คือเขา พ่อเขาอาจจะแบบว่าแสดงออกมากไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
แสดงออกไม่ได้ แสดงออกไม่ได้ ถ้าพ่อกำลัง acting ว่าไม่ชอบลูกคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพ่อทำไม่ได้เว้ยด้วยการ
ประเจิดประเจ้อ
ใช่
แบบไปโอบโอหรือ
เออเออเออ
เออ
อะไรแบบเนี้ยเพราะ
เออ
ถูก
ไม่งั้นก็คือทุกคนจะรู้ไง
มันจะเออกระเริก
ใช่มันจะเออกระเริกเกินไป
อีฝั่งวงธีรวิทย์ก็จะ
ใช
ต้องเล่นมันต้อง
่
เออ
เล่นไปตาม
ต้องเล่น
พ่ออาจจะ
น้ำ
เกม
ต้องโดนทำลายก็ได้นะถ้าเกิดสมมติว่าพ่อแสดงออกนึกออก
ใช่ใช่
ใช่
ไหมพ่ออาจจะต้องโดนปิดปากไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
เออพ่อกำลังรับศึก
อีคุณอาก็ขึ้นมากลุ่มอำนาจมาต่อรองยิ่ง
เพราะว่าดูมีนอกมีในกับอีเมียเมียด้วย
อืม
เพราะสมมติว่าถ้าเกิดสมมตินะสมมตินะสมมตินะสมมติแบบพ่อออกแอคไปอย่างเงี้ยอาก็ต้องขึ้นแบบ
น่าจะเป็นชู้ปะเนี่ย
มา
อืม
แทนในการดูแลหรือ
แทน
อืมอืมอืม
เปล่าเพราะว่า คุณเพราะว่าแม่เลี้ยงกับลูกอะไรก็ไม่ได้มีแบบอาจจะแบบเป็นแบบไม่ได้จดทะบงทะเบียนนอก
อืม
แต่วงธีรวิทย์จะฆ่าคนเดียวทำไมวะมึงในเมื่อเขายังไม่ได้นะ
สมรสอะไรเงี้ย นั่นน่ะสิ
เขายังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการถ้ามันไม่เกิดการแต่งงานอะ
คือคือจริงๆ จริงจริง
เขาแค่อยากได้แค่เงินหรือเปล่า
อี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 เทมเทมอะไรนั่นน่ะอาจจะแค่แบบอิจฉาคนเดียวไหมในในความคิดเรานะ
ที่พ่อไม่ได้ละ
ไม่ใช่อีเทมชอบเฮียอี้
คือ อาจจะอาจจะชอบเฮีย
โอ้ย
เออเออ
อี้ไง อาจจะชอบเฮียอี้ก็ได้ก็เลยอิจฉานึกออก
โอ้ my
ทำไมทำไมไม่
ปะ
god
แบบมึงได้ชีวิตดีทุกอย่าง
ทำไมไม่เป็นกู
เออ
เลยอ่ะแล้วกูแบบ
หล่อวะ
ตากตำอยู่นะหมายถึงว่าแบบอยากได้รถ
แต่ บูกูต้องกูต้องกูต้องเป็นคนดูแลคาแคร์อย่างเงี้ยหรอ
อะไรแบบนี้นึกออกปะ เออไม่ไงก็ไม่แน่ถูก
เออ
ต้องไปเช็ดรถ
ปะ
ไม่เพราะว่าซีนอืม
คือแบบสิ่งที่มันแบบทำอ่ะพ่ออาจจะไม่ได้รับรู้พ่อไม่ได้รับรู้ด้วยซ้ำว่าตั้งใจจะฆ่าคนเดียวถูกปะล่ะตอนเนี้ย
อืม
พอไม่รู้ไง
เขาไม่รู้
เออเพราะว่าเนี่ยเฮียอี้เป็นคนแบบอุบัติเหตุไง
เออ
เพราะฉะนั้นอีเนี่ยมันทำอาจจะแบบพ่อก็ไม่รู้อีกอะไรเงี้ย
จริง
สรุปเออแต่เออ
ก็ไม่รู้ไง
พอซีนที่มันแบบมันเหมือนมันโดน อี อาร์ สั่ง
ใช
เออ
ใช่ไหม่
ใช่
เด็กอะมันไม่ได้ตั้งอยากจะทำตั้งแต่ต้น อา มันครอบงำอยู่ทำตามที่ อา บอกแล้วอย่าทิ้งให้ผมรับผิดชอบคนเดียว
เออ
อืม
แต่อี อาร์ เนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าฆ่าคนเดียวไปมันก็ยังไม่ได้อะไรอะ มันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแฮะ
คิดออกปะเพราะอา
หรืออยากจะล้มเฉินด้วย
เขาบอกอยากอยากได้ทุกสิ่งอะ
ล้ม ล้มตระกูล
เขาจะไม่ได้อะไรไง
ยาก ยากถ้าเกิดคิดจะล้มเฉินอะ
คือวงเทวิต ไม่ได้อะไรอ่ะจากการเนี้ยเพราะขนาดแต่งงานอ่ะยังต้องมาดูสัญญากันอีกรอบเลยนะว่ามึงจะได้อะไรมากขึ้นคิดออกไหม
อืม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 
ก็เลยงงตอนนี้ก็เลยงงอยู่ว่าแบบหรือมันมี
จะทำร้ายคนเดียวไปทำไม
ใช่หรือมันมีอะไรมากกว่านั้น
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะอย่าง อี พี ก่อนอีที่แม่เลี้ยงมันคุยกับอา
อืม
พ่อก็ยังจะยกอะไรสักอย่างหนึ่งให้คนเดียวใช่ไหม
ที่ดิน ที่ดินที่ดิน
พ่อบอกว่าจะให้คนเดียวเยอะที่สุดด้วยนะ
แบ่งที่ดิน
เออ
ใช่
อะไรอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้น
และอีนั่นก็โกรธว่า
เออทำไมถึงยกให้แบบลูกมึงไม่ได้
what ไม่แต่จริงๆแล้วอะ timing มันนี่กูเข้าใจถูกปะเขาให้รถกันมานานมากแค่เขาไม่เคยใช้
ใช่
ใช่
timing มันนานมากเลยนะ
ใช่
อืมอืม
รถตั้งแต่สมัยงานมั่น
กว่าการ
หลายปีหลายปี
เออเพราะฉะนั้นคือการจะฆ่าคนเดียวมันเกิดขึ้นมาแบบนานมากแต่แค่รถมันเพิ่งเอา
ถูกออกมาใช้
เข้าออกมาใช้ ก็เลยแอบแอบแบบ หรือมันจะมีใครที่อยากจะฆ่าคนเดียวที่ไม่ใช่วงธีรวิทย์ไปอีกหรือเปล่านะ
มันก็คงไม่มีแล้ว
เพราะวงธีรวิทย์ได้อะไรจากการฆ่าคนเดียวนะทุกคนขอคิดแบบ ยังไม่เก็ตอะ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกอะตอนเนี้ย
ถ้าฆ่าคนเดียว
หมายถึงว่าในเส้นเรื่องนะตอนที่เราผูกอยู่อะ
มัน มันดูมันดูไม่ได้มี อะไรที่จะให้
อืม อันอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันสมมติว่าไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเฉินเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวเลยสมมติว่าฆ่าคนเดียว ลูกของอีเมียรองเนี่ยก็ได้สมบัติของวงธีรวิทย์เลยโดยที่พ่อ
วงธีรวิทย์มันเน่าหนอนอยู่ไม่ใช่หรอทุกคน
คือมันก็มีสมบัติอยู่ส่วนหนึ่งของพ่อที่มีที่ดินมีนู่นมีนี่ก็คือไม่ต้องแบ่งคนเดียวแล้วไงถ้าสมมติว่าในเชิงแบบว่า
ก็คือแบ่งแค่สองคน
เมียอยากให้ลูกได้ทุกอย่างที่เป็นของพ่อมันนะตอนนี้อะไรแบบเนี้ยนะ
มรดก เพราะมันจะมีคนเดียวแชร์อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่เพราะตอนนี้พ่อก็ยังดูยกคนเดียวเป็นที่หนึ่ง โดยที่ลูกอีกสองคนของอีเมียใหม่เนี่ยไม่ดูแบบเออ
ไม่ได้
ต้องมาเป็นส่วนแบ่งส่วนเล็กส่วนน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าเนี่ยติดจากประโยคที่อามันพูดว่าหลังจากการแต่งงานเราต้องมาเคลียร์เรื่อง สัญญากันอีกทีและก็อย่าลืมน้องคนนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วอีนั่นก็ยังดูผลประกอบการคือวงธีรวิทย์ติดลบแบบ
ตัว
อืม
คือไม่มีเหี้ยอะไรเอาเอากันตรงๆในความรู้สึก
แดง ตัวแดงตัวแดง
อืม
กูคือมันไม่มีอะไรตอนนี้คือมึงไม่ได้อะไรถ้า
คนเดียวตาย
yes ก็เลยแบบ
ไม่รู้แฮะ
มันก็เลยแวบเข้ามาในหัวว่าแล้วยังไงต่อวะถ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ฆ่าคนเดียว หรือมันมีใครที่ คิดออกไหม
มีจุดประสงค์อะไรยังไงหรือเปล่าใช่
ที่ยัง
อืม
ไหม เออไม่เป็นไรทุกคน
เพราะอีเต็มเนี่ยคือมาก อาจจะอาจจะมีแรงอิจฉาแค่นั้นคือน่าจะเป็นตัวละครที่
เขาให้เรา ใช่ก็ให้เรา
อืม
เบา
ให้เราพูดไปก่อนทุกคนยัง
ให้แบบเออ
เออแล้วก็น่าจะแบบอ่าน่าจะ
ไม่ต้องเฉลยอะไรเดี๋ยวปล่อยให้มัน
อาจ
เป็นตัว
ดำเนิน
จะแบบ
คุมเกม
ต่อไป
หรือจะเป็นแบบว่าเรื่องราวสมัยพ่อ
แต่อีอาร์เนี่ย
อดีตใดๆอืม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 
เออมีดีลลับอะไรกันอีกหรือเปล่า
ไม่รู้
นะมันมีหลายอย่างพอมีเส้นเรื่องนี้มามันก็เออมีอะไรให้เรามาพูดมาถกกันดีนะชอบ
ก็พูดไป
อืม
สนุกดี
แล้วก็พูดไปไปเรื่อยทุกคนไม่ต้อง
ใช่ ต้องพูดไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะจะไม่ได้มาแล้วจนจบ
เออ
ตอนนี้มีอะไรอยู่ในหัวก็พูดพูดไปก่อนเผื่ออะไรสักอย่างมันถูกก็จะได้เออเออทายถูก
อีออมต้องไปทำงานต่อ
จริง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้มาถ่ายแล้วทุกคน
อืม
ไม่ว่างนะคะติดงานทั้งเดือนหน้าแล้วก็อีกนานเลยซีรีส์เรื่องนี้จบก่อนรู้สึกว่าแบบเอออิน
เออ
<laughs> ก็แบบว่านั่งถกอยู่ว่าแบบ เฮ้ยมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราได้อีกกับอีกสามตอนที่เหลือใช่ไหม
ใช่
อืม
เส้นเรื่องมันกำลังเข้มข้นแล้วก็ที่แบบ
เออ แล้วเนี่ยการ
อืม
เออ
การไปปรึกษา
หนูเกลือ
เพื่อนก็คือ
จริงคือรู้สึกว่าแบบอยากให้มันมีเส้นเซอร์ไพรส์ซึ่งเขาน่าจะตั้งใจ
เนาะมาเซอร์ไพรส์แหละ
เซอร์ไพรส์ในหลายๆประเด็นแล้วก็แบบอยากให้เขาเคลียร์ในสิ่งที่เราสงสัยให้มันได้นะ
อืม
ถ้าสุดท้ายมันมีนัยสำคัญอะไรมากพอคือมันต้องเคลียร์ว่าทำไมถึงตั้งใจจะฆ่าคนเดียว
อืม
หรือมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันนะอันเนี้ยต้องเคลียร์
อืม
อืม
ถ้าสุดท้ายจบไปแบบก็จะข้องใจนะอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่
ยัง อืม
make sense กับไทม์ไลน์ในมุมที่เราเข้าใจอยู่นะตอนนี้นะแต่ไม่รู้ว่าแบบเรา lost อะไรไปหรือเปล่าแต่เราก็ตั้งใจดูอยู่
มันอาจจะ เฉลยอะไรมากขึ้นหรืออะไรก็ตามก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใน
อืม
อี พี หน้าตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกแล้ว
ใช่
ณเวลานี้
ก็ มามาถกเถียงกันใน
ถกการ
อีพี
อื
นี้
มหรือดึกแล้วว่าตอนนี้ฉันรออะไรไปไหม
ไม่รอ
ไม่นะถ้าถ้าถ้าจาก
นะ
อืม
ใน อี พี เราว่าก็ก็ครบแล้วไม่ไม่ได้มีอะไร
อืม
อืม
ที่น่าจะแบบตกไปอะไรเงี้ยเออเห็น
หรืออีแม่เลี้ยงจะมามีบทบาทสำคัญ
ก็ไม่แน่
น่าจะ อี พีหน้าป้าเห็นมี
ก็ไม่แน่
หรือแอบตัดสายมาตั้งแต่อิจฉาตั้งแต่ตอนแรก
ตัวอย่างมาชน
อืม
ก็เลยไม่รู้สุดท้าย
อืม
ทำไมลูกอีเมียคนนี้มันได้ดี
แล้ว
เอ
ตัดทิ้งไว้แต่
อืม
อ
ว่าไม่ได้คิดว่าจะส่งผลมาถึงตอนนี้ก็ได้นะ
อืม
เออ
เพราะว่ามันเป็น timing ที่
นาน
นานอยู่
นานมากเลยอ่ะ
จริงๆสามสามปีกว่าแล้วแต่ตั้งแต่งานมั่น
ใช่เพราะว่าเขาให้เป็นของขวัญงานมั่นมึงแล้วเขาไม่ได้แต่งกันเลยนะนานมาก
อืมอืม
รถไม่ได้ถูกเอามาใช้เลยนะ
สามปีห้าปีเลยมั้งเนี่ย
มันมาแดงเพราะเรื่องนี้เลยนะและอีนี่ก็มาร้อนรนในสิ่งที่นานมากแบบ
อืม อืม
ก็เลยเออ timing ตรงนี้มันต้องมีมีอะไรอ่ะมันต้องเออมันต้องมีอะไรแล้วคนที่มาทำลายรถคันนี้หลังจากที่พ่อให้ด้วยมันต้องเป็นคนใกล้ตัวมากๆอีก
อืม
ณตอนนั้นคือเลขาอ้นมายังอีก
หลายเรื่องเลย
ใช่
มันมีหลายเรื่องหลายไทม์ไลน์
ทีเดียว จริง
เนาะ
หลายตัวละครที่มีการสับเปลี่ยนไปใน
ที่มันจะ
timing นั้น
อืมอืม
ที่ยังไม่ถูกเฉลยเพราะว่าต้องเป็นคนใกล้ตัวมาก
อืม
จริง
เหมือนที่พ่อพูดว่าแบบอี้มึงปล่อยให้คนเข้ามา
ที่จะมาทำลาย
อืม
ถึงในบ้าน
ทำลายรถในบ้านมึงเองได้ยังไง
อืม อย่าให้กูต้องไปจัดการนะ
มึงใจเย็นได้ยังไง
เออเดี๋ยวพ่อจะไล่ออกจากตระกูลพ่อจะเหลือคนเดียว
พอพอ
ใช่มึงใจเย็นได้ยังไงชอบที่เขาพูดนะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตมึง
อืม
อืม
ชีวิตตระกูลอะไรคือมันคือมันไม่ใช่แค่มึงตระกูลแล้วตอนนี้มันคือชีวิตคนเดียว
คนเดียว
อืม
เออมันใหญ่มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยตอนเนี้ย
ใช่พ่อก็ได้ เตือนสติ
อืม
เรื่องใหญ่สักพักจริงๆเราก็สงสัยปมนี้มาสักพักแต่คิดว่าแบบฉัน
จริง
lost timeline อะไรไปวะมานั่งคิดก็อืมแปลกๆเพราะว่ามันมาเฉลยเรื่องอีน้องเต็มอะไรนี่แหละที่บอกว่ามา
อืม อืม
มันเลยจุดประเด็นเนาะ
มันมาเฉลยเรื่องนี้ว่าอีน้องเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและ
ส่วนเกี่ยวข้องกับรถ
อี อาร์ ก็มาเฉลยอีกว่ามึงก็ทำตามที่กูบอกแล้วไม่ใช่หรอก็หมายความว่าอี
อืม
อาร์วางแผนมานานแล้ว
อืม ใช่
อืม
อี อาร์ ไปวางแผนตอนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่ะต้องการ
จริง
เขาไม่แต่งกันแล้วมึงได้อะไรวะมึงตายได้ไง
อะไร เออ เออเออ
มันก็ต้องเป็น
กูคล่องมากเลยทุกคนก็เลยสงสัยอยู่นะคะใครรู้ก็ไม่ต้อง
เป็นปริศนา อย่าเพิ่ง spoil
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอให้ซีรีส์เฉลยนะทุกคนมันใกล้มากๆแล้วทุกคน
อย่าเพิ่ง spoil ใช่
จริง
เก็บกั้นไว้ก่อน
ถ้าสุดท้ายพี่จะ ผิดพลาดอะไรไป
ก็ปล่อย
ก็ปล่อยไป
เดี๋ยวซีรีส์ก็
ไป
มันจะ
จะ
คงจะบอก
เฉลย
เล่า
พี่เอง
เดี๋ยวมันจะเฉลย
เพราะ ใน อี พี หน้าเฮียอี้ได้ทำให้เราได้ได้แบบว่า
ได้คุยกันแล้ว
หายใจหาย
เออ
หายใจ
เฮ้ยได้ปลดล็อก
คอ
ได้ปลดล็อก
ประโยคที่อยากฟังใน อี พี นะ
เออ
อืม
สุดท้ายเดี๋ยวฉันไปตามดูทุกคนไม่ต้อง
นะเรื่อง
ใช่
ห่วงฉันดูแน่
เรื่องแบบตอนเด็กวัยเด็กที่เคยเกิดขึ้นที่ทำให้น้องความจำเสื่อม
เนาะ เคยเกิดขึ้น
รู้สึกพี่ตรงนั้นได้
ได้รู้แน่นอน
แต่อีพี
โพสเหลา
นี้ได้เจอเฮียเหน่งกับหนูเพื่อนที่น่ารักแบบอ้อนแบบว่าอยากกลับไปหาแล้ว
โอ้ย
ลุงลุงสองลุง
ลุงเราขำด้วยขำมาก
ยิ้มแป้นมากเลยยิ้ม
สองลุงน่ารักมาก
ขำ ขำสองลุงที่แบบว่า FaceTime กับแฟนอะ
ชัดไหมชัดยัง
ชัดไหม
เอ็นดูมาก
แล้วเวลากดก็กดอย่างนี้ด้วยนะ
เอ็นดูมาก
ชัดไหม
เอ็นดูมาก
จริงคน
น่ารัก
เฮีย เฮียเหลียนยังเป็นสติให้เฮียอี้อยู่เสมอ
ใช่นี่นี่
จริง
มึงจะหลอกน้องอีกแล้วหรอ
ชอบที่ ใช่นี่ชอบที่เขาทั้งสองสองคนแบบทั้งทั้งฝั่งหนูเกื้อทั้งฝั่งแบบเฮียเหลียนเลยอะที่เขาสองคนเลือกที่จะไปปรึกษาเพื่อนของตัวเองอะ
มึงจะไม่บอกน้องอีกแล้วหรอ
อืม
แล้วอย่างน้อยๆมันก็ถึงแม้ว่าจะทำแผนอะไรก็ตามแต่ก็จะมีเพื่อน support ด้วย
คอยเป็นแล้วก็คอยเป็นสติ
จริง
เออ
ให้
ใช่อันนี้ชอบมาก
ไม่ว่ายังไงแหละกูจะซับมึงใน
ใช
ใช่
ทางที่มึง
อ่า
่
ใช่
จะเลือก
เออ
ใช่อย่างน้อยๆมันก็มีคนที่รู้เห็นอะ
ผิดผิดก็ ผิดก็เตือนแต่ก็พร้อมจะซับ
ใช
อืม่
กูจะช่วยมึงเต็มที่
จริง แต่คนเดียวเลิกปั่นจักรยานแบบนั้นอีก
มืดมืดค่ำ
ไม่ไหวนะ
ปั่นมืดมืดมามีเป็นห่วงครับลูก
ค่ำ
แล้วตรงข้างเป็นตึกร้างครับคนเดียวไปปั่นอย่างนั้นแล้วปั่นเช้ารถตาม
แล้วปั่นไม่แข็งแรง
คนเดียวมามีเป็นห่วง
ไม่พอพอต้องปั่นช้ามันเลยงกแง
แล้วคนเดียวไปบอกเขาว่าขับรถอันตรายหนูอันตราย
งงกูงงมากสิเนี่ย
นะโอ้เอ็นดูมากเอ็นดูมาก
ขับรถแบบนี้อันตรายนะครับ
แล้วเริ่มเปิดไฟสุ ไปตามเขา โป๊ะ
ชอบรถกาดมากรถตู้
รถตู้ขับ
เปิด
ไฟสูง
ไฟ
ผมว่า
ไม่รู้ว่าตาม
ฉายไปเลย
คุณคุณ
คุณทาชารู้ตัวแล้วครับโอ้โห
รู้ตัวแล้วครับ
ตามเด่นขนาดนั้นไม่รู้บัง
ใครไม่รู้ โอ้โห
ชอบนะเออทุกคน
มึงก็ตลกเกิน
เอ็นดูเอ็นดูเป็นแบบขำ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 
ขำ
เขา
ทุกคน
ขำเขาตั้งใจขำขำ
ตั้งใจใส่เป็นแก๊ก
ใช่มีมีซีนอะไรน่ารักน่ารักตลกตลกเยอะ
เออเพราะว่ามันเครียดมันเครียดมากแหละ
ชอบซีนพ่อหลายอันมาก
กูภูมิใจในตัวมึงนะมึง
เออ
อืม
ออกไป
เออ
ประมาณสองวิ
สิ่งพอสิ่งพอ
พ่อน่ารักมากป๊าป๊าน่ารักมาก
มา
พี่แจ๊บ
พี่แจ๊บ
ส่งพลังเสมอ
ดีมาก
อืม
พี่แจ๊บ
ป๊าป๊าดีมากป๊าป๊าดีมาก
พ่อคนเดียวชื่ออะไรนะพี่อะไรนะ
พี่บี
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 พี่บีก็ดีมากฉันรู้สึกว่าแววตาเขามัน
อืม
แฟนทันนี่ปะ
มันเต็มไปด้วยเรื่องราวนะในซีนสุดท้ายที่เขา
เขามีอะไรในใจอยู่เยอะมาก
ที่เขาดูว่าแบบมันติดลบอยู่แล้วหน้าเขาก็แบบคือ
จะพิมพ์และลบ อ๋อ
ถอนหายใจเออ
มันไม่ได้มีกล้องสามในความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่าแบบเออเขาเหนื่อยอยู่เหมือนกันกับการที่แบบ
อืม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  อืม ต้องทำอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
เขาจะทำยังไงดีนะ
ต้องไหลไปตามน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กับวงทีลาวีด้า เออเราซีนอยากจะสื่อสารกับลูกเขาก็น่ารักอยู่ไงฉันก็ตั้งความหวังกับพี่บี
อืม จริง
พี่บี
ไว้
เออคุณ
เออ
ตอนนี้พี่บีกับคุณอ้นยัง
พ่อ
ฉันยังไว้ใจอยู่ฉันให้ติ๊กถูกอยู่
เออ
ฉันดู TikTok คนอ้นทุกวันเลย
ถ้าทำให้ผิดหวังก็คือ
ฉลามเอสดู
ค่อย
ไทยแลนด์
เจอกู
ค่อยด่าใน อี พี นั้น
ฉลามเอส
ค่อยด่า
คุณอ้นอย่าทำให้เราผิดหวังนะฉัน
เออ
คุณอ้น
เชียร์คุณอ้นตลอดฉันดู TikTok คุณตลอดคุณพี่เอสน้องเอสค่ะ
ใช่คุณโอ แลกเข็มกัน
แม้จะพลาดเหรียญไปไม่เป็นไร It's okay
อื ม ไม่เป็นไรมี
เรามีเราลองใหม่
คุณอ้นเก่งที่สุด
โอกาส
เราลองได้ใหม่
ใช่เก่งในใจพี่เสมอ
น้องเอสเก่งที่สุด
งง
งง
น้องเอส
คุณอ้นอย่าทำให้ผิดหวัง
เออนะรอรอรอดูว่าต่อไปคุณอ้นจะยังไง
เออ
อย่างน้อย
อ้นอาจจะทำให้ผิดหวังแต่น้องเอส
น้องเอสไม่ผิด
ไม่ผิดหวัง
เอ
หวัง
อแค่นั้น น้องเอต้องการแค่นี้
ปูดปูดไทยแล
ไทยแลน
นด์
นอนเถอะตีสองแล้วทุกคน
โอ้ยทุกคน
เอพีหน้า
เพราะว่าคนเดียวเขาก็ง่วงเราก็
เขาเดียวเออ
เออง่วงตอนตีสองเหมือนกันเราก็
โอ้ย
เรา
ง่วง
เออ
ก็ง่วงเป็น
ตอนตีสองแหละ
โอ้ย
หยิบผ้าห่มขึ้นมาเลยทุกคน
เดียวว่าหยิบผ้าห่มผ้าห่มดูอุ่นมาก
เขาน่ารัก
นะเดี๋ยวเราไปดีกว่าทุกคน
หยิบผ้าห่มบ้าง
คิดยังไงก็มาเมามอยกันได้นะคะ
เออ พี่ถูกก็ปล่อยพี่พูดไปเถอะ
จริงๆแต่อย่าเพิ่งมา
ใช่
พี่ปฏิดประต่อเรื่องอยู่ไง
spoil ยังบอกต้องมาเฉลยเด้อนะ
เออพี่มีนิยายอยู่ตรงนี้เหมือนกันรู้แค่พี่ไม่เปิดนะ
จริง
ใช่
ใช่เราดูให้จบก่อน
คะเออ
ใช่ค่ะ
ปล่อยพี่เถอะ
อืม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ปูดปูด